ไก่ทอด
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PatFa Channel นะคะ วันนี้วันหยุดสงสัยเราต้องไปหาอะไรกินกันแล้ว จะไปกินร้านไหนดีนะ ทุกคนน่าจะรู้จากหน้าปกแล้วแหละ นั่นก็คือ ตั้งตัวฮะ ข้าวหมูทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านเลยดีกว่านะคะ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เมนูทางร้านนี่เยอะมากเลยนะคะทุกคนดูสิเลือกทานไม่ถูกเลย
พี่ฟ้าไปเจอของเล่นมา เมนู
อ๋อ ทางร้านเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะทุกคน แถมยังน่าทานอีกด้วย มีน้ำดื่มด้วยนะคะเนี่ย
แล้ว
ภายในร้านก็จะประมาณนี้เลย และที่สำคัญถ้าเราไม่อิ่มเราสามารถเติมข้าวได้ที่นี่เลยนะคะเติมได้ไม่อั้นเลยค่ะ
ข้าว อะไรลูกเอาอะไร
เดี๋ยวเราไปดูโซนผักกันบ้างดีกว่า แถมยังมีแตงโมให้เราทานอีกด้วยนะ ไม่อั้นเหมือนกันค่ะ สุดๆไปเลย อ่ะอ่ะอ่ะไม่ได้มีแค่ผักนะคะ มีน้ำยำไข่ต้ม น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
น้ำจิ้มแจ่ว แล้วพริกน้ำปลาค่ะ ตักได้ไม่อั้นเหมือนกัน โอ้โห สุดจัดเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนน้ำดื่มค่ะ
ยก สั่งแล้ว
เราสามารถบริการเองได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าภายในร้านมีอะไรให้เราอีก และสิ่งที่เราเจอก็คือ น้ำซุปค่ะทุกคนบริการเองตักเองเลยค่ะ
ร้อนนะลูก
อยากได้แบบไหน เอาเลยจัดเลย แต่ขอให้เราทานหมดด้วยนะคะ อย่าทานเหลือล่ะ ว้าว ในหม้อมีทั้งผัก มีทั้งข้าวโพดด้วยค่ะ แถมยังมีกระดูกที่เขาไว้ต้มน้ำซุปด้วยนะ เมนูที่เราสั่งมาแล้วค่ะ นี่ข้าวหมูทอดของเรา
ไก่ทอด
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อืม น่าทานใช่ไหมล่ะคะ งั้นเรามาเริ่มทานกันเลยดีกว่า อ้อ ลืมบอกทุกคนนะคะ ข้าวหมูทอดไม่ได้มีแค่หมูนะคะ มีทั้งไก่ทอดแล้วก็หมูสามชั้นทอดนะคะ อร่อยเหมือนกัน เราสามารถสั่งได้แบบสามอย่างก็ได้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ปัดขอทานก่อนนะ เอ๊ะคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรกันนะ สงสัยมาเติมข้าวแน่ๆ เห็นไหมล่ะคะ สามารถเติมได้เลยจริงๆ เรามาดูกันว่าคุณแม่กำลังจะหยิบอะไร ว้าว แตงโมนั่นเอง
เอาเปล่า
ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าของจะหมดนะคะ ทางร้านเขาเติมให้ตลอดเลยจ้า
ของเล่นไม่ได้เลยมึงอ่ะ
นี่ เรากลับแล้ว ไหนตลาดลูก เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ PatFa Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> กินนม